ที่ผ่านมาท่านที่มีโอกาสติดตามข่าวสารงานบุญของทวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีคงจะพอทราบนะครับว่าบุญล่าสุดที่ทางวัดกำลังประชาสัมพันธ์บอกบุญและก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญกันนั่นก็คือบุญในส่วนของการสร้างแท่นฐานขององค์หลวงปู่นะครับแต่บุญในส่วนนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะร่วมบุญกันได้ยังไงส่วนไหนบ้างที่เราสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างได้เพราะบุญในส่วนนี้ไม่เหมือนกับการเททองที่เราพอจะทราบว่าถ้าเราจะเป็นเจ้าภาพต้องเป็นเจ้าภาพกันเบ้าละเท่าไหร่และเพื่อให้เราได้มองเห็นภาพของบุญในส่วนนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นเราจะมาติดตามกันดูนะครับว่าบุญในส่วนของการสร้างแท่นฐานขององค์หลวงปู่นี้มีอะไรกันบ้างโดยในวันนี้ท่านพระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโนประธานดำเนินการจัดสร้างท่านก็ได้เมตตาที่จะอาสาพาเราเยี่ยมชมพร้อมทั้งแนะนำบุญในส่วนต่างๆที่เราสามารถร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกันได้ให้เราได้ทราบกันนะครับจะเริ่มต้นด้วยบุญอะไรบุญในส่วนไหนไปติดตามกันเลยครับ
เจริญพรจากวันนี้ก็พาญาติโยมมาดูสภาพจริงของแท่นฐานหลวงปู่โตที่อาตมาจะต้อง ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพราะว่าองค์หลวงปู่โตที่ญาติโยมเห็นก็สำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนี่ขึ้นอยู่กับฐานที่ญาติโยมยังเห็นที่ยังเป็นปูนนะยังไม่เสร็จที่ญาติโยมเห็นกองกระเบื้องตรงนี้ก็มีรายชื่อที่ญาติโยมมาร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยแผ่นละ50 บาทแต่ถ้าเป็นทั้งกล่องก็ทำบุญ600นะ600ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรกระเบื้องนี้ก็สำหรับไว้ปูตั้งแต่ตรงนี้ ขึ้นไปเลยนะแล้วกระเบื้องนี้เป็นค่อนข้างจะนะอย่างดีหน่อยเพราะว่าเป็นกระเบื้องจะเป็นสีผิวไม่เหมือนโดยกระเบื้องโดยทั่วไป จะมีการนะเขาเรียกว่าดูดซึมความร้อนความชื้นเนี่ยจะ ไม่มากเหมือนกับกระเบื้องโดยทั่วไปก็เลยจะพิเศษตรงนี้นิดนึงถามว่าเวลาขึ้นไปช่วงกลางวันแดดร้อนๆเปรี้ยงๆเนี่ยกระเบื้องตัวนี้ที่เรามาซื้อมาเนี่ยก็จะซอฟลง ถ้าเป็นกระเบื้องอื่นโดยทั่วไปจะร้อนมากนี่คือเหตุผลที่ทำไมใช้กระเบื้อง นะเพราะว่าเป็นหินอ่อนก็จะร้อนหินแกรนิตก็ร้อนและช่วงกลางวัน นั้นอาตมาก็เลยไปดูที่วัดห้วยปะกั้งที่เชียงราย เขาใช้กระเบื้องแบบนี้ ก็เลยได้ตรงนี้แหละมาเป็นการปูฐานหลวงปู่โตก็จะปูตั้งแต่เนี้ยที่ญาติโยมเห็นที่ยังไม่เรียบร้อยแต่กระเบื้องที่ญาติโยมเห็นเนี่ยยังไม่พอนะโยมนี่เพิ่งหมดไป200กว่ากล่อง ใช้ทั้งหมด600กล่องส่วนตรงนี้ที่ญาติโยมเห็นเป็นกำแพงเป็นสแตนเลสนั่นแหละในนี้ให้ญาติโยมเป็นเจ้าภาพได้นะเป็นเจ้าภาพได้เพราะว่าเพิ่งจะมีโยมพี่สาวอาตมาเป็นเจ้าภาพเนี่ยมาเป็นผู้เริ่มต้นเป็นเจ้าภาพ ทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นทั้งช่องเลย เนี่ยช่องเลย 18,000 บาทตามนี้เลยเป็นทั้งช่องมีแค่ ช่องบันไดนี้ทางขึ้นเนี่ยมีแค่3ช่องเอง มี3ช่องมีแล้ว2มีแล้ว2เจ้าภาพแล้วนะ เหลือช่องอีกช่องเดียวที่ไม่มี ตัวนี้ก็เป็นโคมไฟสาธุ จะเป็นโคมไฟเป็นปู่เวสสุวรรณเหมือนเป็นเสาด้วยแล้วก็ให้ญาติโยมทำบุญอย่างที่ญาติโยมเห็นมีชื่อ อันนี้มีเจ้าภาพแล้ว
จำนวนประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
30ต้น30องค์ เป็นโคมไฟด้วยเป็นต้นเสาด้วย
เป็นเจ้าภาพเท่าไหร่
16,000 บาทตามป้ายเลยที่ญาติโยมเห็นเนี่ย อันนี้คือมีเจ้าภาพ แต่เวลาเสร็จต้องทาสีอันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะเวลาเสร็จก็จะเป็นกรอบอลูมิเนียม นะตอนนี้มันคือทำเป็นตัวอย่างไว้เฉยว่าทำแบบนี้นะ เนี่ยที่ส่วนเป็นช่องๆเนี่ย จะกำแพงแก้ว เนี่ยเป็นสแตนเลสนี่คือเป็นช่องทั้งช่องเลยนะ ทั้งช่องเลยนะ
16,000 บาท
อันนี้คือช่องเล็กหน่อยก็เนี่ยประมาณนี้จะมีที่ญาติโยมเห็น คือญาติโยมบางคน คงคิดว่า พระอาจารย์คงมีเจ้าภาพแล้วมั้งไม่เคยติดเลยเพิ่งจะมาติดเนี่ย <laughs> ก็เลยติดให้ญาติโยมรู้อ๋อญาติโยมเลย อ๋อยังไม่มีเจ้าภาพนี่เองนึกว่าพระอาจารย์ทำ นึกว่ามีเจ้าภาพหมดแล้วพอบอกปุ๊บก็เริ่มมีคนมาทำบุญแล้วอย่างปู่เวศก็เริ่ม มีคนมาทำก็มีหลายช่องนะคุณโยมอย่างปู่เวศนี่ก็ ที่เขียนว่า นี่ไม่มีเจ้าภาพพอจะไม่มีรายชื่อ มีแต่รายละเอียดเฉยๆว่าเป็นเจ้าภาพโคมไฟปู่เวสสุวรรณ
ที่เราเดินพื้นตรงนี้ก็คือจะปูกระเบื้องเต็ม
ใช่ปูกระเบื้องหมดเลยปูกระเบื้องหมดเลย
ความทั้งหมดประมาณสักกี่ตารางอะไร
600 กล่อง600กล่องคือ600ตารางเมตรตารางเมตรละ600 บาทกล่องหนึ่งมี12แผ่น
ก็คือใครมีปัจจัยเยอะก็เป็นเจ้าภาพเป็นตารางเมตรเป็นกล่องไปเลยใครปัจจัยน้อยก็
ก็ได้ เป็นกล่องได้เป็นรางเมตรได้ ก็แผ่น50 บาท <laughs> ก็เผื่อให้ญาติโยมได้มีส่วนร่วมในการปูเนี่ยมากราบไหว้หลวงปู่โต สำหรับ รถ วินแชร์ นี่สำหรับทางลาดรถวินแชร์เผื่อญาติโยมนะคนที่เดินไม่ได้ นั่งรถวินแชร์ก็จะมีขึ้นทางนี้ ก็จะมีให้โยมเป็นเจ้าภาพแต่ละช่องแต่ละช่องที่โยมเห็นเป็นแต่ละช่องเนี่ยอันนี้คือช่องหนึ่ง อันนี้ก็เรียกช่องหนึ่งที่เราเรียกเป็นช่องนะอย่างเงี้ยช่องหนึ่งนะ อันนี้ก็นี่ก็คือช่องหนึ่ง อันนี้1999นี่ก็ช่องหนึ่งแต่เป็นที่ว่าเป็นช่องเป็นช่องคือเป็นล็อกเป็นล็อก เนี่ยให้ญาติโยมได้ทำบุญเดี๋ยวโยมเอ๊ะ ทำไมพระอาจารย์มีเจ้าภาพหรือไม่ติดอะไรเลยอ๋อไม่มี <laughs> พอดีโยมแนะนำว่าพระอาจารย์ไม่ติดโยมก็ไม่รู้ ว่าโยมจะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพอะไรบ้างตอนนี้ก็จะพาโยมขึ้นมาดู อะไรถึงเข้าไปชั้น2แล้ว ก่อนจะถึงชั้น2ที่โยมเห็น นะตอนนี้อาตมาก็กำลัง ที่จะขัดเหล็กแล้ว ตอนนี้จ้างช่างมาแล้วขัดเหล็กจะทำสีแล้วเพราะว่าที่ปล่อยให้โยมเห็นเป็นสนิมเนี่ย ก็เพราะว่า ปัจจัย ช่วงหลังโยมทำบุญน้อย ก็เลยทำให้ชะลอ เดี๋ยวพอ
ที่ญาติโยมเห็นโล่งๆนี้ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่จะต้องมีบัวปิด มีปิดเลยจะไม่เห็นโล่งๆเลยนะไม่เห็นจะเหมือนเป็นที่หลวงปู่อาจจะมียืนบนที่รองอีกทีหนึ่งนะแต่จะไม่ออกมา เกะกะมากเพราะเดี๋ยวเวลาโยมเดินออกมา
ถ้าญาติโยมศรัทธาอยากเป็นเจ้าภาพเพราะมีสองข้างใช่ไหมครับเป็นเจ้าภาพข้างเท่าไหร่ประมาณหรือยังไม่แน่ใจตอนนี้
ยังก็ถ้ามีปัจจัย พร้อมก็เริ่มเพราะกะจะให้เสร็จภายในสิ้นปี นั้นตรงนี้ก็ บอกบุญให้ญาติโยมรู้ว่าสเต็ปต่อไปพระอาจารย์จะต้องทำอะไร นั้นถ้ามีกำลังที่ญาติโยมมาช่วยเสริมเนี่ยพระอาจารย์ก็ดำเนินการส่วนไหนได้เลยอย่างที่ชี้แจงมาให้ญาติโยมฟังเนี่ย ตอนนี้เข้ามาอยู่ตรงใต้ฐาน ใต้ที่นั่งเทศของหลวงปู่เลยอย่างเนี้ยอยากให้ญาติโยมดูนี่คือส่วนเท้าหลวงปู่ นะอันนี้คือเท่ากับอยู่เป็นชั้นที่สอง ตรงชั้นนี้ที่โยมเห็นอันนี้ นี่คือจะสูงกว่าพื้นที่ปูกระเบื้องเพราะตรงนี้จะทำเป็นที่อาสน์สำหรับพระ ที่เวลามากราบไหว้หลวงปู่จะได้นั่งสมาธิอีกชั้นหนึ่งโยมก็จะนั่งตรงนี้ส่วนตรงนี้จะติดกระจก ติดกระจกสองข้างและตรงนี้เป็นช่องทางเดิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสองฝั่งโยมแต่ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะทำเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะติดแอร์ เครื่องปรับอากาศและที่โยมเห็นเป็นช่องๆนี้ก็ติดกระจก ก็ยังไม่มีเจ้าภาพ <laughs> ถ้าญาติโยมอยากจะร่วม
ที่วัดจะเป็นเจ้าภาพได้ก็คือตรงส่วนนี้
ส่วนนี้ที่เป็น
จะประมาณเจ้าภาพเท่าไหร่ครับอย่างนี้ถ้าเป็นทุกช่องถ้าช่อง
เดี๋ยวอาตมาจะต้องถาม รายละเอียดเกี่ยวกับ กระจกว่าแต่ละช่องประมาณเท่าไหร่ นะเดี๋ยวถ้าโยมต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพแต่ละช่องขอให้โทรมา จะมีกระจกด้วยแล้วก็จะมีม่าน เวลาแดดเงี้ยสามารถปิดได้กันแดดเพราะว่าจะติดแอร์ เวลาโยมมานั่งสมาธิก็จะมีคาถาชินบัญชรเบาๆเงี้ย โยมได้มากราบไหว้หลวงปู่โตแล้วก็ได้มานั่งสมาธิ จะทำเหมือนกับวัดอินทร์แต่วัดอินทร์จะมีบ่อน้ำมนต์ แต่ที่นี่จะเป็นมานั่งในองค์หลวงปู่เลยใต้ฐานหลวงปู่
ข้างหลัง
ไปดูข้างหลัง
นี่คือ ในลานในส่วนนี้
นี่โอ้โห เนี่ย ตรงนี้เนี่ย จะทำเป็นสองแบบ จะทำเป็นวิหาร ที่จะเอาหลวงปู่โตองค์จำลองนะเอามาตั้ง ให้ญาติโยมได้กราบไหว้ตรงนี้ นะเป็นวิหาร นะหรือ อีกบางกรณีอาจจะทำเป็นที่ให้ญาติโยมมาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ นะเพื่อสองแบบ แล้วเวลามาตรงนี้เมื่อญาติโยมเข้ามานี้ปุ๊บโยมเสร็จก็จะเดินลอดเท้าหลวงปู่เลย แล้วก็ไปจุดธูปข้างหน้า เนี่ยก่อนที่โยมเห็นปุ๊บพอโยมเดินผ่านลอดเท้าเนี่ยโยมจะเห็น สองฝั่ง เห็นโยมเขานั่งสมาธิแล้วก็บรรยากาศก็เย็นติดแอร์โยมก็อาจจะ หลังจากไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วก็จะมานั่งสมาธิสัก5 นาที 10 นาที
คือที่เห็นโครงเหล็ก แสดงว่าต้องเป็น
เป็นทรงปั้นหยาเป็นอาคาร
เสาเป็นอาคาร ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วในจุดนี้ จะ ญาติโยมโอ้เป็นเจ้าภาพได้อีกแล้วครับเนี่ย
เป็นเจ้าภาพได้
ตรงนี้
เพราะยังไม่มีเจ้าภาพสักอย่างเลย คือทำไมอาตมาต้องทำก่อนเพราะว่าบางทีญาติโยมไม่รู้ว่าพระอาจารย์จะทำยังไง นั้นทุกอย่างต้องทำให้โยมเห็น แล้วพอโยมเกิดศรัทธาโยมก็จะมาร่วมบุญกับพระอาจารย์เหมือนที่ผ่านๆมาเหมือนกันเททองหล่อหลวงปู่โตเงี้ย ก็ต้องทำให้โยมเห็นถ้าโยมเกิดศรัทธาว่าทำแบบนี้รูปร่างแบบนี้โยมอาจจะได้มาร่วมบุญตรงนี้ตรงนี้กับพระอาจารย์ได้ นั้นส่วนนี้อาตมาก็อย่างที่บอกได้โยมเศรษฐีมาเศรษฐีที่ให้หยิบยืมเงินมาตั้ง700,000แต่ก็ได้ตรงนี้ถึงได้มาทำสำรองให้ญาติโยมเห็นได้ทีละสเต็ปแต่ก็ทำได้ตามกำลังที่ให้ญาติโยมเห็นภาพ
ยังไม่หมดนะครับต้องติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าว่าจะมีบุญในส่วนไหนที่ท่านพระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโนท่านจะพาเราไปเยี่ยมชมและทำความรู้จักต้องติดตามรับรองว่ายังมีบุญอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้มาร่วมบุญกันอย่างแน่นอนนะครับ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับท่านใดที่มีความศรัทธาอยากจะร่วมสร้างบุญใหญ่ให้กับชีวิตให้กับครอบครัวให้กับวงตระกูลสามารถที่จะร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพในส่วนต่างๆที่เราได้นำเสนอไปกันได้ทุกเจ้าภาพทางวัดก็จะติดชื่อให้ทุกเจ้าภาพเลยนะครับสนใจร่วมบุญก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่ท่านพระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโนประธานดำเนินการจัดสร้างโทรศัพท์ 0898366383 บุญใหญ่ๆบุญโตๆเช่นนี้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ถ้าใจของเรามีความศรัทธานะครับ